สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆอยู่ด้วยกันกับจิรานะคะ วันนี้ค่ะพาเพื่อนๆออกมานอกสวนเนาะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ จะพาเพื่อนๆมาขุดปูค่ะ วันนี้เราจะกินแกงปูกันนี่เลยกับทีมงานนะคะ วันนี้ลงทุ่งนานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 5 วันที่แล้วนะคะ มีฝนตกนะคะ แต่ก็น่าจะยังพอมีอยู่นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขามีวิธีการหาปูนากันยังไงนี่นะคะ ชาวไร่ชาวนานะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีปูนะคะมาอยู่นะคะ ตามพื้นที่ต่างๆ บริเวณรอบๆนาของเรานะคะ แล้วก็แหวกๆหาแบบนี้จ๊ะเอ๋ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ารูปูมีลักษณะยังไงนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะหาค่อนข้างยากนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะใช้สารเคมีกันเนาะ ก็จะเริ่มที่จะสูญพันธุ์แล้ว ก็จะพอหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างค่ะ แต่น่าจะไม่ค่อยเยอะนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวมาขุดได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ นี่ร่องรอยการขุดจากเมื่อกี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆค่ะ ตามท้องไร่ท้องนาไปเรื่อยๆเลยนะคะ สามารถขุดได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เป็นวิถีชีวิตนะคะของชาวไร่ชาวนาอย่างเราก็จะประมาณนี้ไหนโชว์พี่ๆหน่อยเร็วจ๊ะเอ๋ <laughs> นี่นะคะ เมื่อกี้ค่ะก็คือแหวกฟางไปนะคะ ก็ได้กบด้วยนะคะ เป็นกบนาแบบนี้ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขุดกันไปเรื่อยๆค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เจอรูปูอีกแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไหน <laughs> จะเป็นรูแบบนี้ อันนี้ตัวน่าจะไม่ค่อยใหญ่มากเนาะพี่ตั๊ก ก็จะสังเกตตามขนาดของรูใช่ไหม
นี่รูนี้ใหญ่
ถ้ารูใหญ่ก็ตัวใหญ่ โอเค เอาติดขา นี่นะคะ อีกรูหนึ่ง นี่ แล้วก็จะเล็งรูไว้ แล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นตัวไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ว่าเอารวมหลายๆตัวก็สามารถทำกับข้าวได้นะคะ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆ บรรยากาศนี่นะคะ ทุ่งนานะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ อากาศดีเลย ลงทุ่งนาก็จะไม่ค่อยร้อน นี่นะคะ เดี๋ยวจับหนีบไหม อย่าหนีบเด้อ อุ้ย อย่าหนีบเด้อ ร้องเด้อ
ว่าไม่ดีใช่ไหม
นี่โอ้ อันนี้รูมันน้อยเนาะ ตัวก็น้อย นี่ ได้แล้ว ไปอยู่กับเพื่อน
เจ้าก็ อ้าว เอ้ย พร้อมปัด
พีทฮะ
ขุดไปขุดมารูมันหายเหมือนแกว่าจริงเลย
อู้อู้พี่ตั๊กตัวใหญ่เลยอันนี้ อู้ นี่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 มาดูนะ แยกไว้หมด <laughs> นิดเดียวเอง นี่ เดี๋ยวโชว์กล้องก่อน ลูกปู <laughs> นี่แหละ ค่ะแล้วก็ขุดผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วค่ะ ก็ขุดไปเรื่อยๆค่ะ ปูนะคะ ช่วงนี้ตัวยังไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ได้ประมาณ 30 ตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขุดวันนี้จะเอาสัก100 ตัวนะคะ เพราะว่าไซส์เขาไม่ค่อยใหญ่นี่ ก็จะประมาณนี้ พนักงานถือครุ <laughs> นี่นะคะ ตัวเมื่อกี้ที่ขุดไว้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมเดี๋ยว นี่นะคะ ปูปีนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวขุดต่อ อ่ะ เอาครุมาให้ป้าแล้ว เดี๋ยวมันหนีบมือหนู อุ้ยหนีบหนีบหนีบ ถือข้างหลัง นี่นะคะ รูปูสำหรับใครๆที่ไม่เคยเห็นค่ะ โอเค 3 นี่ด้วย
มาตาเลย
โอ้หอบ ขุดอ่ะโชว์หน่อย นี่ ได้แล้ว นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งละ สลับกันขุดนะคะ เพราะว่าเสียมมีแค่2อัน ไหนดูสิได้กี่ตัวแล้ว ตัวมันเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าได้อีกสัก20ตัวก็น่าจะแกงได้แล้ว บรรยากาศ แล้วก็มาเจอรูปูอีกเพียบเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นรูที่มันเล็กเกินไปนะคะ น่าจะตัวน้อยเกินก็เอาไว้ก่อน เพียบเลย เต็ม น่าจะอยู่กันเป็นครอบครัว ค่ะ ตอนนี้ขุดปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่ร่มแล้วค่ะ นี่ จะให้ดูปูนะคะ เห็นไหม อุ้ย <laughs> ไหน เดี๋ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวเมนูเย็นนี้นะคะ จะทำแกงปูนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยที่จะกินกับแกงปูก็คือผักกระโดนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผักกระโดนกลับบ้านด้วยนี่ค่ะ ต้นอยู่ข้างหลัง วันนี้ก็ได้นะคะ พอสมควรนะคะ ได้ผักด้วยแล้วก็ได้ปูได้กบอยู่ด้านล่างนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น นะคะ วันนี้ก็สนุกสนานนะคะ ตามประสาวิถีชีวิตโซกราวของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ไปเตรียมนะคะทำกับข้าวมื้อเย็นก็คือแกงปูแล้วก็กินกับผักกระโดนสดๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้ ยังไงจิราจะพาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ